เล่นเกมอีกแล้วเหรอลูก ถ้าหนูขยันซ้อมหนูอาจจะได้เป็นนักกีฬา e-sport ก็ได้นะครับแม่ ดีเลยลูกแบบนี้จะได้หาเงินให้แม่ได้เยอะๆ <laughs> เฮ้ย แม่สนับสนุนจริงเหรอเนี่ย ไอโม แกจะทำอะไร แกจะเล่นเกมอีกแล้วเหรอ ใช่ครับแม่ผมก็อยากเป็นนักกีฬา e-sport บ้าง นักกีฬา e-sport งั้นเหรอ เลิกฝันได้แล้วเรารีบมาช่วยแม่ทำงานบ้านเดี๋ยวโดนตีมา ครับแม่ พี่โมถ้าหนูได้เป็นนักกีฬา e-sport นะ หนูจะจ้างพี่โมทำงานบ้านแล้วก็เป็นคนขับรถให้หนูด้วย เห็นพี่เป็นคนรับใช้เหรอ ใช่พี่โมก็แม่ชอบให้พี่โมทำงานบ้านอ่ะหนูว่าพี่โมเป็นคนรับใช้ก็เหมาะดีนะ <laughs> พี่จะเป็นนักมวยน้อง แม่ผมจะเป็นนักมวยครับ เออ นักมวยก็ดีเหมาะกับแกดี อ้าวนั่นน้องหลับแล้วเหรอ ดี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 เลี้ยงน้องได้ดีมาก